สุดท้ายมันต้อง
วันนี้ผมทำทำแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมปลาดุกย่างสูตรบ้านน้องไม้ครับ ผมก็ใส่เขาเอาเครื่องแกงทั้งหมดมีอะไรมีหอม
มา
ตะไคร้พริกแห้งกระเทียม
กระเทียมไม่มี
ไม่มีกระเทียมนะแล้วก็มาเอามาตำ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 
ใช่ ตำ
แล้วก็มาผัด
ไม่มีกระเทียมนี่คือไม่ใส่กระเทียมหรือลืมเอามา
ไม่มีไม่มี แต่แล้วก็เอาปลาดุกย่างที่ซื้อตามตลาดนะครับ แล้วก็สำคัญครับน้ำปลาร้า มาผัดรวมกันครับ อื้อหือกิน เอาใส่ความสะดวกครับ ซื้อเครื่องแกงแล้วก็มีปลาดุกย่างที่ขายที่ตลาด เราก็ซื้อมาใส่จากนั้นเราใส่อะไรผักใส่ผักแล้วป่ะทำไม
เดี๋ยวคั่วให้มัน
ให้มันคั่วคั่วให้กลิ่นมันมากกว่านี้ใช่ไหม อือหือน่ากินมากเลยว่ะ กลิ่นแบบอยากได้กลิ่นมากกลิ่นแบบหอมปลาร้ากลิ่นกับเครื่องแกงนะ พอได้กลิ่นหอมคั่วได้ที่ปุ๊บแล้วก็จะใส่ผักก็จะมีบวบนะครับ มะเขือนี่ ที่จริงน้ำก็เสียดายครับ ใส่ไปเลยครับ อย่าคิดมาก
ไม่มีเออนั่นนั่น
โอ้โหเดี๋ยวก็ต้มไปเรื่อยๆครับ
ก็
อะไรครับ
รอให้น้ำเดือดสักหน่อย
เดี๋ยวพอน้ำเดือดเดี๋ยวเราจะใส่ผักอื่นที่มันเขาเรียกมันเละเร็วนะครับ ก็มีผักกระหล่ำปี มีอะไรอีกนะ ต้นหอม
แมงลัก
แมงลักครับผมใส่เข้าไป แล้วเราจะปรุงรสด้วย
ไม่มี
น้ำปลา
น้ำปลาอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะมากินแกงอ่อม
ถ้าไม่มีก็
ปลาดุกย่าง นครพนมครับ นี่ ผมก็ทำ กับน้องไม้นะครับทำแกงอ่อม ฟิวชั่นพอสมควรก็คือ ใช้ผักก็คือผักพื้นเนินผักปกตินะครับ ที่มีขายในตลาด แล้วก็มีปลาดุกย่าง แล้วก็สิ่งที่เราผสมผสานคือใส่น้ำใบสะท้อนเข้าไปด้วยครับ แล้วก็เกลือสินเทาของที่นี่แล้วก็ปลาร้า โอ้โห สดแล้วแซ่บครับ
อยู่ในนั่นเลยครับตรง
แซ่บครับ
ในหมู่บ้านเลยขึ้น